สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปวดหัวแน่ มาโน่ยอมรับเลือกทีมได้ยากขึ้น หลังแข้งช้างศึกฟอร์มดีทุกคน กุนซือทีมชาติไทยยอมรับอาจจะต้องปวดหัวมากกว่าเดิม หลังลูกทีมโชว์ความมุ่งมั่นกันทุกคน พร้อมชี้ว่าอาการบาดเจ็บของครูยาสิงห์มุ้ยไม่น่าห่วงแต่อย่างใด ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทย หลังจบภารกิจในรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ด้วยการเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งกลุ่ม เอ โดยเกมนัดสุดท้ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้ สองศูนย์ เก็บ สิบสอง คะแนนเต็มจาก สี่ นัดล่าสุด มาโนโพกิ้ง ได้แบ่งนักเตะเป็น สอง ชุด โดยชุดที่ได้ลงสนามในเกมที่ชนะเจ้าภาพสิงคโปร์ สองศูนย์ ลงสระน้ำเพื่อฟื้นฟูร่างกาย ส่วนนักเตะตัวสำรองและคนที่ไม่ได้ลงสนามต้องมาฝึกซ้อมเพื่อรักษาสภาพความฟิต ก่อนฝึกซ้อมมาโน่เปิดเผยว่า การซ้อมวันนี้ทีมมีผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามในเกมกับสิงคโปร์ ก็จะทำตามแผนการซ้อมที่วางไว้ให้ซ้อมเป็นสัปดาห์ตั้งแต่จบเกมกับฟิลิปปินส์เพื่อเตรียมตัวสำหรับรอบรองชนะเลิศต่อไป มาโน่พูดถึงเกมในกลุ่ม บี ที่จะลงเตะในช่วงเย็นว่า ผมชอบไปดูเกมที่สนามอยู่แล้ว เพราะมันเป็นอะไรที่แตกต่างไปจากการรับชมในทีวี ผมยังไม่ได้คิดถึงคู่แข่งในรอบต่อไป แต่คิดว่าเวียดนามน่าจะทำตามงานของตัวเองและเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มได้ ส่วนมาเลเซียกับอินโดนีเซียนั้นน่าจะเป็นเกมที่หนักของทั้งคู่ และจะมีทีมไหนทีมหนึ่งเข้ามาเจอกับทีมชาติไทย ผมคิดว่าเราได้พักจากการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นทั้งทีม ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เราได้เห็นว่าเกมเมื่อวานนี้ความมุ่งมั่นของผู้เล่นที่แสดงออกมาช่วยเสริมสร้างสปิริตในทีมอย่างมาก และทำให้ผมเจอกับงานที่ยากในการเลือกตัวผู้เล่นลงสนามในนัดต่อไป แต่นั่นเป็นเรื่องที่โค้ชอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว อาการของสุริยาสิงห์มุ้ยเราจะต้องเช็คกับทีมแพทย์อีกครั้ง แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมาก มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำสุดแฮปปี้ แข่งช้างศึกคว้าชัยชนะสี่นัดรวด ทะลุเข้ารอบตัดเชือกในฐานะแชมป์กลุ่มชี้ยังมีศึกหนักรออยู่ในสองเกมรอบรองชนะเลิศ เพราะทุกทีมมีพัฒนาการสูงขึ้นกว่าเดิม ยกให้ผู้เล่นคนที่ สิบสอง เป็นสิ่งที่ปลุกเร้าผลักดันลูกหนังไทยให้คงอยู่ตลอดกาล หวังตอบแทนแฟนบอลคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อมอบของขวัญดีที่สุดในช่วงวันปีใหม่ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว หลังทัพช้างศึกโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยชัยชนะ สี่ นัด คว้าไป สิบสอง คะแนนเต็ม ดีใจที่เราเก็บได้ สิบสอง แต้ม ส่งผลให้เป็นแชมป์ของกลุ่ม แต่ศึกหนักยังรอเราอยู่ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก ธันวา และแน่นอนเป็นครั้งแรกของแป้งที่ได้มาทำงานผู้จัดการชุดใหญ่ และชุด ยู ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็อยากจะกู้วิกฤตบอลไทยให้ได้ นั่นคือเล่นให้เป็นแชมป์ แต่ก็ยาก เพราะทุกชาติก็อยากได้กัน และทุกชาติก็มีพัฒนาการขึ้นสูงมาก เลยคิดว่าสิ่งที่พยุงฟุตบอลไทยมาตลอดก็คือ ผู้เล่นคนที่ สิบสอง ที่คอยเป็นพลัง และคอยผลักดันประคับประคองฟุตบอลไทยให้อยู่ตลอดกาล ขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนบอลไทยทุกคน เราได้เล่นในรอบรองชนะเลิศแล้ว ขอแรงเชียร์ให้เราชนะ และก็หวังที่จะได้ไปเล่นในรอบไฟนอล เชื่อว่าทุกคนในทีมชาติไทยอยากได้แชมป์ ถ้าได้แชมป์จะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดชิ้นหนึ่ง ในฐานะผู้จัดการทีม รวมถึงโค้ชและก็น้องๆ เราตั้งใจอย่างเต็มที่ ชนะหรือไม่เรายังไม่ทราบ แต่เราจะขอทำเต็มที่สุดๆ กราบขอบพระคุณจากใจ ความเคลื่อนไหวหลังจากทัพช้างศึกทีมชาติไทย เอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สองศูนย์ ในศึกซูซูกิคัพรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดสุดท้าย ทำให้ไทยเป็นแชมป์กลุ่มด้วยการมี สิบสอง คะแนนเต็ม ผ่านเข้าไปพบกับทีมชาติเวียดนาม ขณะที่สิงคโปร์เข้ารอบในฐานะอันดับสองของกลุ่ม เอ จะต้องไปเจอกับแชมป์กลุ่ม บี เกมนี้สิงคโปร์ค่อนข้างทำได้ดีในช่วงต้นครึ่งแรก แต่สุดท้ายก็มาโดนเอเลียสดาเลาะกับสุภชัยใจเด็ดทำคนละหนึ่งประตู พาทีมชาติไทยคว้าชัยชนะไปครองได้สำเร็จ หลังจบเกม ทัตสึมะโยชิดะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติสิงคโปร์ยอมรับ ทีมของตนไม่สามารถรับมือกับเกมโต้กลับทีมชาติไทยได้ ผมคิดว่าวันนี้เด็กๆทำได้ดีแล้ว ฟอร์มการเล่นไม่ใช่ปัญหา แต่เราทำไม่ดีพอในการรับมือกับเกมโต้กลับ ลูกเปิดและบอลทะลุทะลวง ผมทราบดีถึงความผิดหวังของแฟนบอล แต่เราก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี ฟุตบอลสิงคโปร์กำลังพัฒนา รวมทั้งสื่อและแฟนบอลก็ต้องช่วยกันสนับสนุนทีมนี้ หากจะมีใครตำหนิผม ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ใช่เป๊ป กวาร์ดิโอลา แต่ผมคือทัตสึมะโยชิดะ โค้ชทีมชาติสิงคโปร์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น แต่ผมภูมิใจกับสิงคโปร์ ผมรักสิงคโปร์ และตอนนี้ผมอยากจะร้องไห้ ปวีทันทเตมียกเครดิตให้เพื่อนร่วมทัพช้างศึก หลังได้รับ Man of the Match จากเกมนัดส่งท้ายรอบแรกที่ไล่อัดสิงคโปร์ได้สำเร็จ หลังการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่ทีมชาติไทยเอาชนะเจ้าภาพสิงคโปร์ได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เกมดังกล่าวทีมชาติไทยสามารถเก็บคลีนชีทและหนึ่งในแนวรับที่ได้รับคำชมอย่างมากและคว้า Man of the Match อย่างปวีตันทเตมีได้ออกมาเปิดเผยความในใจว่า ผมรู้สึกดีใจที่ได้ลงเล่นและคว้า Man of the Match แต่ก่อนการแข่งขันรู้สึกกดดันนิดหน่อย เพราะเราต้องเล่นกับเจ้าภาพที่เขาได้เล่นในบ้าน ที่ผ่านมาทีมชาติสิงคโปร์เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และมีกองเชียร์คอยหนุนหลัง อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันเล่น ช่วยลดความกดดันและได้สามแต้มตามที่เราตั้งเป้าไว้ หลังจากที่เราทำการแข่งขันและฝึกซ้อมร่วมกันมาระยะหนึ่งสภาพร่างกายของทุกคนในทีมตอนนี้ถือว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีการฝึกซ้อมที่เข้มข้น เพื่อมีสภาพร่างกายที่พร้อมจะลงทำการแข่งขัน จุดนี้เราพร้อมจะเจอคู่แข่งทุกทีมไม่ว่าจะเป็นทีมใดก็ตามทีมเรามีศักยภาพพอที่จะเล่นกับใครก็ได้ส่วนตัวผมอยากจะมีชื่อเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมถัดไปแต่ไม่ได้ลงก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าไม่ว่าใครลงเราก็สามารถทดแทนกันได้ผมอยากให้แฟนบอลไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ สื่อเวียดนามตีข่าวกวงไห่ชนะแนวรุกของทีมชาติไทย สืบเนื่องมาจากศึก เอ เอฟ เอฟ เปิดโหวตประตูยอดเยี่ยมแมตช์ที่สามในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่ในเวียดนามตีข่าวใหญ่เงียนกวงไฮเก่งของจริงเอาชนะธีรศิลป์แดงดาแนวรุกของทีมชาติไทยได้ สื่อเวียดนามรวมถึงแฟนบอลต่างชื่นชมในความสามารถของกวงไฮที่สามารถเอาชนะผลโหวตในครั้งนี้ไปได้โดยได้รับผลโหวตสูงเป็นอันดับหนึ่งมากถึง สองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด โหวตจากทั้งหมด หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คิดเป็น สามสิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เอาชนะธีรศิลป์แดงดาแนวรุกทีมชาติไทยที่ได้รับผลโหวตมาเป็นอันดับที่ห้าด้วยคะแนนโหวต สี่ร้อยห้าสิบแปด คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองเป็นของวีตันซูไลมานของอินโดนีเซียที่ได้รับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด โหวต อันดับสามเป็นของเหงียนคองเฟืองของเวียดนามที่ได้รับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โหวต อันดับสี่เป็นของเหงียนฮวงดุกของเวียดนามคะแนนโหวต หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด โหวต ส่วนอันดับหกนั้นมาร์ตินสตูเบิลของทีมชาติฟิลิปปินส์ได้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนน โค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลอดีตดาวเตะทีมชาติไทยออกโรงยกย่องมาโนโพกิ้งกุนซือทัพช้างศึกหลังเชือดสิงคโปร์ทั้งที่ใช้สำรองแบบยกชุดพร้อมเชื่อมั่นช้างศึกคว้าแชมป์แน่นอน ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไทยกุนซือใหญ่ของพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะ เอฟซีให้สัมภาษณ์หลังทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ สองศูนย์ ส่งผลให้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม เอ ว่า ผู้เล่นชุดนี้ทำได้ดีถือว่าสอบผ่านแม้ไม่มีผู้เล่นที่ถือว่าเป็นแกนหลักสำคัญหลายคนแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แน่นอนต้องชื่นชมมาโนโพกิ้งที่ให้โอกาสกับผู้เล่นทุกคนเนื่องจากทำให้เห็นศักยภาพของนักเตะครบและมีตัวเลือกที่จะพิจารณาให้ใช้งานในรอบต่อไปด้วย ชั่วโมงนี้ทีมชาติไทยเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากตอนแรกที่หลายคนห่วงเรื่องการเตรียมตัวที่มีน้อยแต่มาถึงจุดนี้จะเห็นว่าทีมค่อยๆลงตัวดีขึ้นตามลำดับและน่าจะดีขึ้นกว่าเกมกับสิงคโปร์ได้อีกแน่นอน ฟอร์มแบบนี้ของทีมชาติไทยและการมีผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้น่าจะมีสิทธิ์ก้าวไปถึงแชมป์เพราะนอกจากคุณภาพผู้เล่นแล้วมาโน่ในฐานะกุนซือที่มีประสบการณ์รู้จักนักเตะไทยอย่างดีรู้สไตล์การเล่นของเด็กจากการทำงานในเมืองไทยมานานถือว่าเป็นส่วนที่ส่งเสริมให้ทีมชาติมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้น ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ปิดดิวคว้าสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วจากเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวและราฟาเอลเจนเซ่นปากหลังร่างยักษ์จากคาเปรโมในลีกรองของบราซิลมาเสริมทัพ ความเคลื่อนไหวของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกลีโวไทยลีกซึ่งจบเลกแรกในอันดับ สิบเอ็ด ด้วยผลงานแข่ง สิบห้า ชนะ ห้า เสมอ สาม และแพ้ เจ็ด มีเพียง สิบแปด แต้มซึ่งเป็นผลงานการออกสตาร์ทในเลกแรกที่ไม่ดีนักทำให้ที่ผ่านมาบอร์ดบริหารได้มีการปล่อยผู้เล่นอย่างเซบาสเตียนบูทิตออกทีมไป พร้อมวางแผนที่จะมีการเสริมทัพหวังจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในเลกสอง ล่าสุดมีรายงานว่าราชบุรีได้ปิดดีลคว้าตัวสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วเซนเตอร์ฮาล์ฟจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวพร้อมด้วยราฟาเอลเจนเซ่นปากหลังสัญชาติบราซิลวัย สามสิบสาม ที่ย้ายมาจากคาเปรโมในลีกรองของบราซิล